จังหวัดในภาคอีสานตอนใต้
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ
จัดทำขึ้นเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งในภาษาเขมรเรียกว่า โดนตา ประเพณีนี้ได้สืบทอดต่อกันมา ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน โดยชาวบ้านจะจัดให้มีขึ้นทุกปีในช่วงวันแรม 14 15 ค่ำ เดือน 10 บุตรหลานญาติพี่น้องที่ไปประกอบอาชีพหรือ ตั้งถิ่นฐานที่อื่นจะเดินทางกลับมารวมญาติที่บ้านเกิด เพื่อทำพิธีแซนโฎนตาให้กับบรรพบุรุษเป็นประจำทุกปี เทศบาลตำบลศีขรภูมิตระหนักในความสำคัญ ของประเพณีที่งดงามดังกล่าว จึงได้จัดงานประเพณีแซนโฎนตาประจำปี 2567 ขึ้นในวันนี้โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ 1. เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่กับสังคมไทยสืบไป 2. เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนแสดงออกถึงความเคารพ ความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว 3. เพื่อส่งเสริมความสามัคคีระหว่างหน่วยงานราชการชุมชนและประชาชนในเขตเทศบาล 4. เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันทำกิจกรรมอันเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว โดยให้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ พิธีไหว้บวงสรวงอนุสาวรีย์หลวงชัยสุริยงค์ การรำบวงสรวงหลวงชัยสุริยงค์และปราสาทศรีขอรภูมิ การจัดขบวนแห่ไปยังปราสาทศรีขอรภูมิ การประกอบพิธีเซ่นบวงสรวงแซนโฎนตาบูชาบรรพบุรุษณปราสาทศรีขอรภูมิ อันหนึ่ง การจัดงานในครั้งนี้ เทศบาลตำบลศีขรภูมิ ได้รับความอนุเคราะห์ด้านการจราจรจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอศีขรภูมิ ด้านสถานที่จัดงาน จากสถานีรถไฟศีขรภูมิ และสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา ด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากหน่วยกู้ภัยซาเซกงสังขะจุดอำเภอศีขรภูมิ และที่ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งคือการร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องประชาชนทุกชุมชนในเขตเทศบาล บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดงานประเพณีแซนโฎนตาประจำปี 2567 ในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
แซนโฎนตา ปราสาทศรีขอรภูมิ
กับท่าน นายกเทศมนตรีตำบลศรีขอรภูมิ ยกทวีทรัพย์ ท่านประธานสภาเทศบาลตำบลศรีขอรภูมิสมาชิก สภานะครับท่านรอง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านประธานสภาวัฒนธรรม อำเภอ พี่น้องชาวศรีขอรภูมิแล้วก็ อันนี้เขาเรียกนางรำหรือนางฟ้าเนี่ย นางฟ้าสีเขียวเนาะ ทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาด้วยนะครับ ต้องขอบคุณท่านนายกนะที่ได้เชิญนายอำเภอมาร่วม งานประเพณีที่สำคัญของ ชาวศรีขอชาวสุรินทร์เรานะครับ แซมโฎนตาบูชาบรรพบุรุษ สรุปสั้นๆอย่างนั้นเลยนะครับถ้าจะอธิบาย ทุกท่านน่าจะรู้ดีมากกว่าผมด้วยซ้ำไปนะครับ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เช้าเนาะมีการบูชาแซมโฎนตาที่
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะแซมโดนตานะคะ ที่ปราสาทศรีขอรภูมิ
อนุสาวรีย์หลวงชัยสุริยงก็ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น ผู้ปกครองบ้านเมืองของเราเนาะคนแรกๆเป็นเจ้าเมืองประมาณอย่างนั้น เลยนั่งคิดกับท่านนายกว่าเดี๋ยว น่าจะปรับปรุงให้มีความสง่างามมากกว่านี้เนาะเมื่อกี้นั่งดูกันจะอาจจะปรับ โคมไฟให้สวยงามกว่านี้หน่อย ทางเทศบาลเป็นเจ้าภาพหลักทำวันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่ 10ท่านบอกว่าสืบสานรักษาต่อยอด วันนี้เราทำให้ลูกหลานเห็นนะครับ ทั้ง3โรงเรียนที่มาร่วมเนี่ย ให้ซึมซับนะครับว่าการกตัญญูต่อบรรพบุรุษ มันทำให้มีความเจริญในชีวิต นะครับเราไม่ลืมรากเหง้าของเราว่าเรามาจากไหนเราเป็นใคร นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อบรรพบุรุษของเรา นะครับ ประการที่สองคือทำให้ ลูกหลานได้กลับมารวมตัวกันใช่ไหมในช่วงแซมนี่แหละ ก็ถือโอกาสเป็นคล้ายๆวันครอบครัวเหมือนวันที่ 14 เมษายนใช่ไหม มาเจอกันทำบุญไปวัดด้วยกันทำบุญร่วมกันแล้วก็กลับบ้านทานข้าวเป็นครอบครัวกันก็จะมีความอบอุ่นในครอบครัว อีกมิติหนึ่งเช่นกัน และก็ประการสุดท้ายคือมีความสามัคคีของคนในชุมชนอย่างวันเนี้ย เทศบาลจัดงานก็มีหลายภาคส่วนมาร่วมถูกไหมครับมาช่วยกันเตรียมงานจัดงานนี่เห็นถึงความสามัคคีของคนในชุมชน เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ ต้องทำต่อไปท่านนายกสืบสานรักษาต่อยอดไว้ให้มันคงอยู่แบบนี้ตลอด ไปนะครับสำหรับอำเภอ พรุ่งนี้ก็จะมีแสนที่บ้านโบราณนะครับบ้านพักในอำเภอศรีขอรภูมิบ้านโบราณถ้าท่านใดสะดวก มีเวลาว่างช่วงบ่ายโมงตรงก็เรียนเชิญ ไปร่วมอีกครั้งหนึ่งเนาะที่บ้านพัก เจ้าเมือง หลังเก่าบ้านโบราณ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณเทศบาลศรีขอรภูมิตำบลศรีขอรภูมิ นะครับขอบคุณประธานสภาวัฒนธรรม ขอบคุณโรงเรียนทั้ง3โรงเนาะอนุบาลระแงงและก็สพส ที่ได้เอาลูกหลานมาร่วมกิจกรรม อย่างที่บอกให้เขาซึมซับตั้งแต่เด็กเขาจะได้รู้ว่าคืออะไรมีความสำคัญอย่างไรทำไมผู้ใหญ่ต้องทำให้เขาเห็น อย่างนี้ต้องขอบคุณไว้ทุกภาคส่วนจริงๆนะครับในโอกาสนี้ด้วยนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานประเพณีแซมโฎนตา ประจำปี 2567 ของอำเภอศรีขอรภูมิณบัดนี้ขอบคุณครับ
นายอำเภอกำลังเปิดงานนะคะ FC นายอำเภอเปิดงานแล้วนะคะ
ขอบคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างยิ่งนะคะนายพิสารเขาก้านายอำเภอศรีขอรภูมิให้เกียรติเป็นประธานในพิธี แซมโฎนตาประจำปีพุทธศักราช 2567 ค่ะในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านด้านบนองค์ปราสาทศรีขอรภูมินะคะรวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้ประกอบพิธีบวงสรวงค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญท่านที่จะขึ้นบวงสรวงนะคะก็สามารถขึ้นสู่บนด้านบนได้นะคะขอบคุณค่ะ อ๋อ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวท่านประธานนั่งชมด้านบนได้นะคะ ค่ะจะเป็นการรำบวงสรวงพอดีจะสลับกันกับ ตรงบริเวณหลวงชัยค่ะเนื่องจากว่าเราจะประกอบพิธีเซ่นไหว้ทีหลังนะคะ ค่ะ นั่งพัก นั่งพักในเต็นท์ก่อนก็ได้ค่ะค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ว่าครูไม่ได้รำเนาะ เกือบแล้วเกือบไม่ได้รำแล้ว
ค่ะ แดดร่มลมตกเลยทีเดียวนะคะ
ตอนนี้นางรำก็จะรำแล้วนะคะ
เดี๋ยวขอไมค์ขึ้นไปให้พราหมณ์ด้านบน
นางรำอยู่นี่นะคะ FC
ปราสาทด้วยนะคะ